จ้า มื้อนี้แม่ต้อยพามาตลาดนัดคลองถม ต้อยพามาตลาดนัดคลองถมเบิ่ง น้องเพิ่นมาเปิดหมวก น้องเพิ่นมาเปิดหมวกจ้า มื้อนี้เที่ยวตลาดนัดคลองถมวันศุกร์ คนกำลังหลาย อากาศกำลังเย็นซิวๆพี่น้อง อากาศกำลังดี <laughs> พอแล้วหวะ <laughs> ผู้คนคือหลายแท้นะ ซื้อกับข้าว วันศุกร์ทุกศุกร์จ้ะ มีตลาดนัดคลองถม ให้เราซื้อกับข้าวกับน้ำ หลายแนวกิน อาหารหลากหลายเด้พี่น้อง ซื้อ กับข้าวกับน้ำ เตี้ยตัวใหญ่ พอไป เห็ดฟาง ไปเฮ็ดหยังล่ะน่ะ ปอกหวาย ติ โอ้ยกลับมาก่อน เออเบิดก็ขายเบิดซ้ำตัวคันขายเก่ง <laughs> ยามแม่หมก <laughs> ยามแม่
ตระกูลหมวกตัวเนี่ย
เออยามแม่หมก <laughs> ข้าวมีเยอะแยะหลายอย่าง ขายดีเป็นตาหน่าย มีกับข้าวหลายอย่างตลาดนัดคลองถมเรา
ได้นะคะ เป็ดเอาไก่นะจ้าร้อยหกกับร้อยสี่นะคะ
ซื้อกระเทียม
ร้อยห้าเลย
เกิดมึงพอละเตะ
ร้อยแปดสิบมาร้อยหกสิบนะคะ
เยอะแยะ <laughs> อะไรคือ อันนี้ปะ นี่ปะ
เออ
ของโบราณเนาะ <laughs> ป้าดมาเท่าใดแล้วนี่
ของโบราณของโบราณ มาละสาว
เตะ
เจ้าเคยเห็นบ่
บ่ <laughs> ลูกเดือยเนาะ
ลูกเดือยลูกเดือย
เฮ็ดแต่เป็นเด็กน้อยพุ่นนี่ล่ะ เฮ็ดแต่เป็นสาวส่ำน้อยพุ่นจนมาเฒ่าแล้วมันก็เห็นอีก
อ่า นั่นแล้ว
อืม ลูกเดือยอร่อยมาก
อร่อยนะคะ
เออ กินแล้วไม่อ้วน เอ้าผักอิหยังอะ
ใบมงใบมง
ติ
ส้มมง
คันมีผักเหมือดเอิ้นข้อยนี่เด้อ
จ้ายังบ่เห็นมา
เออผักเหมือดคนน่ะข้อยมัก
ค่ะ
เออ ขอบคุณค่ะ ว้าว มีเบิดซุแนว มีหมดซุแนว <laughs> แม่ค้าคนสวย มีหมักหมกบักเบก
คุณเนี่ยจ้า
<laughs> เออ
ไก่กับมี
หมกกอกหมกไก่ <laughs> หมกกอกบ่มีบ่
หมกอะไร
เอาของแม่
อืม
อ๋อนี่อยู่กับหัวที
อืม
กำมาจากบาท
เป็นสาวแล้ว
เออใช่แล้ว
<laughs>
เจ้ารอหาหยังก่อนนะ
อันเราหาซื้อแล้วกินนี่ล่ะ
เพราะว่าเขาต้องเอาเงินของในนั้นเอง ที่บาท
เออพอแล้ววะ
เออนักเลย
มือจ้างเหรอที่ มีกับข้าวมีหอยแครง มีผักกับข้าวแล้วยังโอ้โอ้ หุ่มมาคักบักเนี่ยเอ้าพ่อใหญ่เคียเตอร์ใส่ ใส่ไม่แดง
กำลัง
เออ
เออแนวไหน
ไปมาฟังฝ่าฟังไฟ
สามโลร้อยต้มเขียวหวาน
โทรศัพท์ยายอยู่นี่
น้องวัว น้องวัวก็มีได้พี่น้องโลละสองร้อย โลละสามร้อยห้าสิบ นี่เป็นปลาทู ซื้อกับข้าว ย่างไปเรื่อยๆพี่น้องย่างไปเรื่อยๆส้มไปเรื่อยๆอันนี้เป็นร้านยำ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  ปลาเผา นี่ร้านตำป่น ร้านตำป่น อันนี้ขนม
ตลาดส่งผลอยู่แต่ว่ามันโทรมาบอกเมื่อกี้นี่
มีกับข้าวกับน้ำเยอะแยะ คนสวยได้หยังคนสวย
ไอ้ท่านได้หยังอยู่ก็เข้ามา
คือกัน ถ้าวันนี้แล้วแล้วว่ะ
แล้วแล้ว
ยังเว้ากันยังยังมับมับเมียบเมียบ
เออ
เลข <laughs> เจ้าแม่เลขเด้อ ใส่เจ้าพ่อหรอวะน่ะ
ยายแอนน่ะเด้
เจ้าจะไปยังกิน
คนละสิไปต้มจืดสดเด้อ
อีหยังนี่นะนี่
แนวขาสัตว์ตัดชีวิต
อ่านเมียง <laughs> ย่ายงยศ ใส่กางเกงน่ะ เฮ้อ ละกางเกงอยู่ใส่ ฮะ กางเกงห้าสิบแหมยาย นี่
แม่นบ่เนาะถ้าไปฮอดมีเส้นอยู่ว่างนี่ล่ะนี่นี่นั่นนั่น
ป้าดิ
นั่นหน้า
ใส่ แม่นบ่
เขายังเบิ่งอยู่ว่างั้นก็
ใส่ดู
เอาผ้าคลุมทวนๆอยู่
เจ ไปต่อกันเลย เด้อเจ๊เตอร์ไง <laughs> นั้นปลา <laughs> ได้ยังแต้วแต่แนวนาง ได้อะไรสามสาว <laughs> มือจ้างแล้วติ
เออไม่จ้างแล้ว
<laughs>
จนปวดแขน
เออ
อยากเขา
มีทุกอย่างเลย จะซื้อหน่วยจังไหนล่ะตู้แซ่บบ่ เอออย่าเอาหน่อยๆเด้อหน่อยๆบ่บ่ชอบ ให้ใช่ไหม
ไปไปเนี่ยมาว่าตามนี้
เออเมียอยู่เดี๋ยวเขาไปซื้ออัน อีหยังล่ะ นั่นซุสิอยู่หั่นน่ะ เขาสิเอาหยังกูก็เบิดกันเด้ อย่างเบิ่งกันแม่เนาะหามีแนวมักเนาะ แซ่บๆ ใส่หญิงจะมากับไผหญิง ดีพอแล้วบ่ ได้ละ ผลไม้อ่อนซ้อนแท้ว่ะ ฮาด เจ้ อ่อนซ้อนผลไม้ แปดสิบห้าสิบ ห้าสิบ ส้มสามสิบ ผลไม้งามไว้มื้อนี้ สวยมาก มะพร้าว รหัสกล้วยหวีเท่าไหร่ล่ะ เฝ้าเอาอะไรคะ
คิว
เฝ้าเอาข้าวปุ้นบ่ เอ้ย ไปต่อกัน เอายังพอ เอา